เมื่อดวงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า ทุกชีวิตต้องก้าวเดินหาที่พักค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หรือแม้แต่กระทั่งคน หลังจากที่ทำมาหากินกันทั้งวันแล้วทุกชีวิตต้องมีการพักผ่อน พักผ่อน เอาแรงสู้ต่อไปอ่ะ โบราณท่านบอกว่าพักผ่อนเอาแรง พักผ่อนเอาแรงพรุ่งนี้สู้ต่อไป การพักผ่อนก็เปรียบเสมือนการพักผ่อนกิริยาบถกินอาหารแล้วก็นอน การพักผ่อนมีหลายสายอย่างผ่อนคลาย พักผ่อนกิริยาบถพักผ่อนนอนให้ร่างกายปรับสมดุลในร่างกายในธาตุสี่ขันธ์ห้า ถ้าธาตุสี่ขันธ์ห้าเรา ตัวไหนตัวหนึ่งเยอะเกินไปก็ไม่ดี ธาตุน้ำเกินไปเยอะก็ไม่ดี ธาตุดินเยอะเกินไปก็ไม่ดี ธาตุไฟเยอะเกินไปก็ไม่ดี ธาตุน้ำธาตุลมดินน้ำลมไฟ ถ้าธาตุดินเยอะเกินไปมีอะไรรู้ไหมธาตุดินเยอะเกินไปนี่หลายๆคนจะไม่เข้าใจนะ ทำให้เกิดความอ้วน <laughs> กินเยอะ เห็นไหมธาตุดินเยอะเกินไป ถ้าธาตุไฟเยอะเกินไปเออแป๊บเดียวกินอาหารกับเผาผลาญปุ๊บ ธาตุน้ำ เยอะเกินไปก็ไม่มีเดี๋ยวมันก็ น้ำลงปอดนะเห็นไหม ธาตุดินดินเยอะแยะเกินไปก็มีแต่ ถ้ามีแต่ธาตุดินเยอะเกินไปก็มีแต่กระดูกเห็นไหม มีแต่กระดูกหนังหุ้มกระดูกโบราณท่านบอกไว้นั่นละ ของทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสมดุลกัน จะมีอย่างใดอย่างหนึ่งมากก็ไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งน้อยก็ไม่ได้ ทุกอย่างต้องสมดุลกันใน ธาตุสี่ขันธ์ห้า ถ้าธาตุสี่ขันธ์ห้าสมดุลกันแล้วร่างกายก็จะมีอายุมั่นขวัญยืน จนกว่าจะหมดอายุไข บางคนก็มีธาตุดินเยอะเกินไปก็อ้วนตุ้ยนุ้ย เห็นไหม บางคนก็มีธาตุน้ำเยอะเกินไป น้ำลงปอดเห็นไหม บางคนก็มีธาตุไฟเยอะเกินไป กินอะไรก็แป๊บเดียวหมดเผาผลาญ บางคนก็มี ธาตุดินเยอะเกินไป เห็นไหม จ่อยผอมสูงมีแต่กระดูก <laughs> มีแต่กระดูกเห็นไหม มีแต่กระดูกหางหุ้มกระดูกเห็นไหม เหมือนกับคนอดอาหารเห็นไหมนั่นแหละมันไม่เท่ากันถ้าคนไหนธาตุสี่ขันธ์ห้าสมดุลกัน ร่างกายสมดุลกันธาตุสี่ทุกอย่างก็สมดุลกันก็กลายเป็นคนรูปงาม ไม่สูงไม่ต่ำไม่เตี้ย ร่างกายผิวพรรณก็งามเต่งตึง เป็นสาวก็สิบหกสิบเจ็ดก็สวยงามนี่แหละคือทุกอย่างธาตุเท่ากัน ถ้าธาตุไหนไม่เท่ากันลองดูก็แล้วกัน ลองนึกถึงคนอ้วนและคนผอม <laughs> คนที่น่ารักอ่ะคือสังคมเขาชอบ ธาตุสี่ขันธ์ห้าให้มันเท่ากันนะ อย่าให้บางสิ่งบางอย่างมันเยอะเกินไปก็ไม่ดีพยายามพยายามธาตุดินอย่าให้เยอะให้พอสมมาพอควร